วันนี้ทำอะไรกินครับผม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มให้เธอกินมาข้าวเหนียวไว้ให้และบ่
มาข้าวเจ้าให้แล้วครับ
วันนี้ตอนเย็นอยากไปวิ่งอ่ะ
เลย
ขอไปสูดบรรยากาศหลังค่ายหน่อยได้ไหมไปเปลี่ยนชุดเราไปวิ่งกัน
โอเคครับ โอเคครับ
โอเค ไป
พร้อมแล้วบ่
ไปวิ่ง พร้อมฉีดน้ำหอมกัน
โอ้ไปเรียนนักขี่น้ำหอมบ่ได้นี่
เซ็กซี่ฟิลิโมน เอาเธอเวลาวิ่งเหงื่อออกไง
เออ
เหงื่อออกแล้วเวลาคนผ่านไปผ่านมาได้กลิ่นเหงื่อเราไม่ได้ปะ
โอเค โอเค
วันนี้ใช้กลิ่นเซ็กซี่ฟิลิโมนค่ะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ร้านน้ำหอมพลอยชลบุรีแหวงประเทศเป็นพรีเซนเตอร์หอมมาก ใครอยากได้รีบสั่งซื้อค่ะ เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่น โอเคนะถึงค่ะ
ไป โอ้นี่ครับบรรยากาศหลังค่ายครับมาวิ่งวันแรก ก็เหมือนเอาไว้อยู่มื้อนี้
ไป
เอาจากรอบครับ
วันนี้3 รอบ อย่างต่ำ
โอ้หอมไม่ดีเลยเนาะออกกำลังกายเนาะ
จริงไหม
ขนาดออกกำลังกายยังหอมเนาะ น้ำหอมเขาดีจริงเลย
<laughs>
ไหวอยู่วะไหวอยู่วะ
ไหว10 รอบก็ไหว
เกิน ไปไป สุดยอดสุดยอด
ครบแล้ว3 รอบทุกคน
ครบครับครบ
ไปไหน
เฮ็ดกับข้าวกินนะ
<laughs> กันเลย มาค่ะพี่น้องออกกำลังกายแล้วแม่แอมก็จะเฮ็ดกับข้าวให้มุกเทกินเด้อค่ะ วันนี้แม่แอมจะทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ส้มนั่นเองบ้านเรานะคะ ทุกคนไปเฮ็ดกันเลยจ้า หั่นตะไคร้ใบมะกรูดค่ะทุกคนที่เราตำ ถั่วจ้า ไก่ลงไปจ้า ใส่หน่อไม้ดองจ้า
เบิร์ตี้เบิร์ตี้
ใส่หมดเลยปะ
เบิร์ตี้
คนแห้งๆ อ่ะ
ได้มาไหนครับ
ต้มไก่นิดนึง ปล่อยให้ไก่สุก
โอเค
ใส่ปลาร้าจ้าทุกคน ประมาณนี้น้ำปลานะคะ ชึบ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 ค่ะประเดี๋ยวคือผงนัว พอด
ถูกใจ
ี ไก่เริ่มสุกแล้วจ้า ใส่ผักอีตู้ค่ะพี่น้องขาดไม่ได้เลยผักอีตู้กับผักหอมค่ะ ไปจ้า เนี่ย อ่ะซิมค่ะพี่น้อง
เป็นไง
พอดีเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเลยจริงๆ
สุดยอด โอ้ของแท้เว้ย สุดยอด
จ้าพี่น้องเร็วแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแบบบ้านๆ เสร็จแล้วค่ะไปกินข้าวน้ำกันค่ะ
แกงไก่ใส่น้ำมันส้มต้องคุยเลยคุยผักแซ่บ
ม่วนจ้ะ
ขอสดหน้ามา เด็ดเด็ดเด็ด ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนปะ
ฮ้อนเป็นน้ำ
อื้อหือ
ฮ้อนปะ
บ่ฮ้อนปานนั้น อื้อหือ